เราจะมาพูดถึงความสำคัญของกฎหมายควบคุมอาคารนะคะ ในพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ ได้กล่าวนะคะ มีนิยามกล่าวไว้ว่าอาคารเนี่ยมีความหมายถึงตึกนะคะ บ้านเรือน แพหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่สร้างขึ้นมานะคะ ซึ่งในตัวที่มันเป็นอาคารที่สามารถเข้าไปใช้สอยได้นั่นเองนะคะ รวมไปจนถึงเขื่อนสะพานอุโมงค์ต่างๆนะคะ รั้วกำแพงนะคะ ถ้ามีขนาดตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นอาคารทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนคราวนี้นะคะ ในบทเรียนนี้เราจะมาพูดถึงว่าความสำคัญของกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ย ทำไมถึงต้องมีกฎหมายควบคุมอาคารนี้ขึ้นมานะคะ กฎหมายนะคะ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นการควบคุมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายจะเป็นการบังคับนะคะ หรือว่าถ้าผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็จะเกิดความผิดนั่นเองนะคะ ความสำคัญของกฎหมายควบคุมอาคารนะคะ ก็จะมีวัตถุประสงค์ทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือพูดในเรื่องของประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแข็งแรงนั่นเองค่ะ พอกฎหมายควบคุมอาคารนะคะ พูดถึงในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงนะคะ ของอาคาร ก็จะทำให้การดูแลควบคุมอาคารต่างๆนะคะ สร้างด้วยความมั่นคงแข็งแรงตามมานั่นเองค่ะ ซึ่งข้อกฎหมายนี้นะคะ ก็จะระบุไว้อย่างชัดเจนในมาตราที่ แปด ของกฎหมายนะคะ ของพรบควบคุมอาคารนั่นเองนะคะ ส่วนข้อต่อมานะคะ ก็คือข้อสอง จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัย กฎหมายควบคุมอาคารนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดการก่อสร้างอย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารที่แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องมีความแข็งแรงมั่นคง แล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะคะ อันถัดมาจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยของการก่อสร้างที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ วัสดุต่างๆที่อยู่ภายในอาคารระหว่างการก่อสร้างก็จะต้องมีความปลอดภัยด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนั่งร้านใช่ไหมคะ ก็จะมีผู้คนหรือว่าคนงานเนี่ยเข้าไปใช้งานในเรื่องของการเพื่อทำการก่อสร้างนะคะ ก็นั่งร้านก็จะต้องมีความปลอดภัยตามกฎหมายด้วยค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยค่ะ การป้องกันอัคคีภัยนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่เพียงแต่จะเป็นในลักษณะของอาคารหนึ่งอาคารเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการอยู่ร่วมกันของอาคารหลายๆอาคารที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ เกิดอัคคีภัยต่างๆขึ้นมานะคะ กฎหมายก็จะช่วยควบคุมในเรื่องของระยะล่นต่างๆ เพื่อที่จะสามารถเข้าไปดับเพลิงได้อย่างทั่วถึงนั่นเองนะคะ ก็จะมี กฎหมายที่เกี่ยวข้องเข้ามานะคะ ยกตัวอย่างเช่นการดัดแปลงหรือถอนอาคารต่างๆนะคะ เพิ่มหรือว่าเปลี่ยนการใช้อาคารต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตึกแถวนะคะ เอ่อ เขาจะก็จะมีการกำหนดระยะล่นไว้ใช่ไหมคะ พอเวลาเรา เอ่อมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะคะ รถดับเพลิงก็จะสามารถที่จะเข้าไปดับเพลิงได้นั่นเองนะคะ ก็จะพูดถึงในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยโดยเฉพาะอาคารสูงใช่ไหมคะ ผู้คนจะต้องระบายคนนะคะ จากอาคารที่สูงมากๆลงมาสู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายในเรื่องของการดับเพลิงนะคะ ก็จะเกี่ยวสัมพันธ์ไปกับทุกประเภทอาคารเลยก็ว่าได้ค่ะ ความสำคัญของกฎหมายควบคุมอาคารข้อที่สี่นะคะ ก็จะพูดถึงในเรื่องของการสาธารณสุขค่ะ กฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยก็จะกำหนดนะคะว่าจำนวนห้องน้ำต้องมีเท่าไหร่นะคะ ห้องส้วมต้องมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ มีการจัดการระบบแสงสว่างด้วยนะคะ ว่าภายในอาคารนั้นได้ตามมาตรฐานหรือเปล่านะคะ แล้วก็กล่าวถึงในเรื่องของการระบายอากาศว่ามีการระบายอากาศได้ตามกฎหมายหรือไม่ หรือแม้แต่การระบายน้ำ น้ำทิ้งนะคะ การกำจัดขยะมูลฝอยหรือการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆนะคะ ก็เป็นลักษณะของ พระราชบัญญัตินะคะ ที่ควบคุมเพื่อให้เรามีการสาธารณสุขที่ดีนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ จะเป็นลักษณะของการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ เมื่อเรานะคะมีข้อจำกัดในเรื่องของกลุ่มอาคารเล็กๆแล้วนะคะ เราก็จะมองไปถึงคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่กว้างขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุมข้อบังคับนะคะ ที่จะต้องบำรุงรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนใหญ่กฎหมายเหล่านี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับอาคารที่มีขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าขนาดใหญ่พิเศษมากๆนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่หกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการผังเมืองค่ะ การผังเมืองก็จะเป็นลักษณะของการกำหนดข้อห้ามบริเวณต่างๆนะคะ ที่ห้ามก่อสร้าง ห้ามดัดแปลง ห้ามรื้อถอนนะคะ ห้ามเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารในบริเวณพื้นที่นี้ อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ที่จัดสรรเพื่อการเกษตรก็ควรที่จะทำการเกษตรหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อให้เราได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ความสำคัญของกฎหมายควบคุมอาคารข้อที่เจ็ดนะคะ ก็เป็นการสร้างเพื่อการสถาปัตยกรรมนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการควบคุมลักษณะรูปแบบสัดส่วนนะคะ เนื้อที่หรือว่าที่ตั้งของอาคารหรือแม้แต่พื้นที่ว่างของอาคารเหล่านี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับข้อในข้อนี้นะคะ มาตราที่แปดนะคะ ในกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าในบ้านเมืองเราเนี่ยก็จะมีบางพื้นที่ที่บางทีเนี่ยเขาจะกำหนดในลักษณะของรูปแบบอาคารไว้ เช่นเป็นพื้นที่อนุรักษ์หรือเปล่านะคะ ได้ตามมาตรฐานหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะมีในเรื่องของเอ่อข้อบัญญัติของในแต่ละเขตนะคะ ที่อาจจะเพิ่มเติมเข้ามาก็มีส่วนด้วยนะคะ ส่วนข้อที่แปดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของความสำคัญในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็การจราจรเป็นต้นนะคะ ในพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยก็จะกำหนดอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าการที่เราเนี่ยนะคะจะก่อสร้างอาคารหรือการจัดสรรต่างๆเนี่ยจะต้องมีถนนโดยรอบเท่าไหร่ โดยเฉพาะเป็นอาคารที่เป็นโรงมหรสพต่างๆ อาคารที่มีขนาดใหญ่ต่างๆนะคะ อาคารชุดภัตตาคารนะคะ หรือแม้แต่สำนักงานห้างสรรพสินค้าต่างๆ เขาก็จะกำหนดอยู่ด้วยนะคะ ว่าเส้นทางการจราจรการถ่ายเทคนต่างๆอย่างเงี้ยจะต้องได้มาตรฐานตามกฎหมายควบคุมอาคารในมาตราที่ เจ็ดสิบเก้า ด้วยนะคะ จากที่กล่าวมาแล้วนะคะ ความสำคัญของกฎหมายควบคุมอาคารมีหลากหลายด้านมากจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของการอยู่ร่วมกันของสังคม เพื่อให้เรามีความสุขและสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ